ในการคูณ 3 หลักกับ 3 หลักนะครับทำเช่นเดียวกันกับการคูณแบบอื่นนะครับ เพียงแต่บรรทัดในการคูณนะครับ ในกรณีที่เป็น 3 หลัก ก็จะมีผลคูณในแต่ละหลักนะครับ ทั้งหมด 3 บรรทัด จากนั้นนำมารวมกันนะครับ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ บรรทัดแรกคูณกันตามปกตินำ9คูณ0 9คูณ7 9คูณ3ได้เท่าไหร่ใส่บรรทัดแรกนะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 2นำ4ที่อยู่ในหลัก 10 นะครับ ไปคูณ เราใส่ 0 จองไว้ก่อน 1 ตำแหน่งนะครับ จากนั้นนำ4คูณ0 4คูณ7 4คูณ3ได้เท่าไหร่ก็ใส่เป็นบรรทัดที่ 2 นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 3 6 อยู่ในหลักร้อยนะครับ ใส่ 0 ไป 2 ตำแหน่ง จากนั้นนำ6คูณ0 6คูณ7 6คูณ3ใส่ไปเป็นบรรทัดที่ 3 นะครับนำผลคูณทั้ง 3 บรรทัดนำมารวมกันนะครับ จะได้เป็นคำตอบ คำตอบอยู่ที่ 240,130 นะครับ ต่อไปเป็นการประมาณค่านะครับ 370 เราจะประมาณเป็น 400 649 เราจะประมาณเป็น 600 นะครับนำ600 และ 400 คูณกันนะครับ เราจะได้ค่าประมาณอยู่ที่ ผลคูณของค่าประมาณนะครับ อยู่ที่ 240,000 นะครับ ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับผลลัพธ์ที่เราหาได้ตอนแรกนะครับ เราก็เลยจะสรุปตอบว่า 240,130 เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะครับ ข้อถัดไปครับทำเช่นเคยครับ บรรทัดแรกนำ3คูณ6 3คูณ5 3คูณ4ได้บรรทัดแรก 1,368 ครับ ต่อไปบรรทัดที่ 2นำ2ไปคูณ 2 อยู่ในหลัก 10 ใส่ 0 ไว้ก่อน 1 ตำแหน่งนะครับ2คูณ6 2คูณ5 2คูณ4ได้ 9,120 ครับ ต่อไป 1 ที่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 100 นะครับ เราจะใส่ 0 ไว้ 2 ตำแหน่งนะครับ ใส่ 0 ไว้ 2 ตำแหน่ง จากนั้นนำ1คูณ6 1คูณ5 1คูณ4ใส่เป็นบรรทัดที่ 3นำทั้ง 3 บรรทัดรวมกันนะครับ ได้ 56,088 นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 456 เราจะประมาณเป็น 500 123 เราจะประมาณเป็น 100 จากนั้นนำ500 และ 100 คูณกันนะครับ จะได้คำตอบอยู่ที่ 50,000 ซึ่ง 50,000 มีค่าใกล้เคียงกับ 56,088 นะครับ เราจึงสรุปได้ว่าเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลครับ ส่วนข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ เนื่องจากนะครับในหลักหน่วยนะครับ เป็นเลข0นะครับ บรรทัดแรกเมื่อเราคูณนะครับ เราก็จะได้0ทั้งหมดนะครับ0คูณ0ได้0 0คูณ5ได้0ครับ0คูณ5ก็ได้0บรรทัดแรกนะครับ จะเป็น0หมดเลย ซึ่งบางกรณีอาจจะไม่ทำทั้ง 3 บรรทัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัดออกไปเลยคือบรรทัดแรกส่วนที่เป็น0เพราะว่าบรรทัดนี้มีค่าเป็น0ทั้งหมดเลย เราจะไม่คูณก็ได้ เรามาเริ่มคูณที่ หลัก10ก็คือ2แล้วก็ หลักถัดไปก็คือเลข9ที่อยู่ในหลักร้อยเลยก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ เราก็จะคูณตั้งแต่หลักหน่วยที่เป็นเลข0ไป ต่อไปบรรทัดที่2นะครับ เป็นผลคูณที่ได้จาก 2 ที่อยู่ในหลัก10เราก็จองไว้ก่อน1ตำแหน่งนะครับ จากนั้นเลขตัวถัดไปก็ใส่เหมือนเดิม นะครับ คูณกันก็ใส่ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป9นะครับ9อยู่ในหลักร้อยใส่ จองไว้ก่อนนะครับ2ตำแหน่งใส่0จองไว้ เลขหลักอื่น คูณกันได้เท่าไหร่ก็ใส่ด้านหน้าไปตามปกตินะครับ นำทั้ง3บรรทัดบวกกันนะครับ เพื่อเป็นคำตอบนะครับ จากนั้นให้ไปประมาณค่านะครับ550แล้วก็หาค่าประมาณเต็มร้อยแล้วก็ดูหลัก10นะครับ ปรากฏว่า5ที่อยู่ในหลัก10เราก็ต้องปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นตัวข้างหน้าเราก็เพิ่ม1นะครับ จาก5ก็กลายเป็น6นอกนั้นก็ใส่ตัวเดิม ต่อไป920นะครับ920เราก็ประมาณเต็มร้อยเหมือนกันนะครับ ดูที่หลัก10หลัก10เป็นเลข2ปัดลง เลขข้างหน้าเลข9ครับ ใส่9เหมือนเดิม ใส่ไปเลยครับ9เหมือนเดิม นอกนั้นใส่0หมดเลย นำค่าประมาณทั้ง2ค่าคูณกัน แล้วได้คำตอบ แล้วก็มาดูว่าคำตอบมีค่าใกล้เคียงกันหรือไม่ ถ้า คำตอบใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ห่างกันมากจนเกินไป แล้วก็บอกว่าเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะครับ ในส่วนของข้อที่ 4 เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะได้คำตอบเหมือนกัน เท่ากันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ